มาครับแล้วเดี๋ยวมาไล่ระยะตูเล่ด้วยสูตรเตี๋ยวแบบสามสามสามซิ่งอ่ะสูตรนี้แม่งไงเฮียรหัสไก่เราทำได้ทำไมรหัสหลักจะทำไม่ได้วะไอโคมันไม่ได้ใจร้ายเราขนาดนั้นหรอกไอ้เฮียรหัสไหนมันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละถ้ามันสูตรเดียวกันน่ะหนึ่ง reset สามทีนะ สอง แล้วปั๊บปั๊บปั๊บสามปึ๊บแล้วก็ หนึ่ง สอง และ สามหนึ่งสองสามหวานเจี๊ยบจ้ารหัสไหนก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละถ้าสูตรเดียวกันนะโอ้ยไอ้สัส ทีแรกอาจจะไม่ได้ <laughs> แต่กูบอกเลยทีที่สอง ไม่แน่หรอกไอ้เหี้ยอะไรมันก็ไม่แน่นอนทั้งนั้นน่ะโลกใบนี้นั่นไงดูแสงดิ ไอ้เหี้ยนั่นไง ไอ้เหี้ยใครวะกูขอตัวเล่มึงให้อะไรในโอเล่อะไรมาเนี่ยไอ้เหี้ยนี่กวนตีนกูจัด แต่ถ้าเป็นทีที่สามล่ะไอ้เหี้ยอะไรมันก็ไม่แน่นอนทั้งนั้นแหละโลกใบนี้ อืม โข่ยเกมก็โข่ยเหี้ยรหัสนี้คือมึงจะให้กูเหมาอย่างเดียวเลยมั้งไอ้ซัดซัดซัด โอเค รู้เรื่องไอ้เว้น